ทีนี้ให้เราตั้งกระทะน้ำมันเตรียมทอดปลาได้เลยครับแจ็คใช้เป็นเนื้อปลานิลนะน้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ในกระทะให้เราใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อยนะครับจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางใส่แป้งทอดกรอบลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ละลายเข้ากันกับน้ำมันครับเวลาทอดเนี่ยปลาจะออกมากรอบนอกนุ่มในนะครับและเนื้อปลาก็จะไม่เละติดกระทะ พอปลาเริ่มเซ็ตตัวเราก็คนได้ครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อปลาจะสุกเหลืองกรอบ เนี่ยครับตอนนี้ปลาสุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วให้เราตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วให้เราตั้งกระทะเตรียมผัดได้เลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย ใช้ไฟกลางนะครับรอให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไป ผัดพริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง และน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาครับและใส่น้ำเปล่าตามลงไปอีกเล็กน้อยครับขั้นตอนนี้เราจะทำซอสก่อนนะ เนี่ยครับพอซอสเดือดข้นขึ้นมาแบบนี้แล้วใส่ตะไคร้ที่เราซอยไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อปลาที่เราทอดไว้ลงไปได้เลยพอใส่เนื้อปลาลงไปแล้วตามด้วยใบมะกรูดฉีกประมาณห้าใบครับและพริกไทยอีกเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้ซอสเคลือบตัวปลาทั่วๆนะครับและให้ใบมะกรูดโดนความร้อนนะครับพอได้แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลย